มาแล้วป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับ นับมือโกไปหนาเงินสิใช้ก็บ่มี เหลียวงวกพุ่นงวกพี่ หาแต่หนีมาตืมพี่น้องพะนะพะนะ พี่น้องฮ้อนแดดบ่ <laughs> ตอนนี้บ่ายโมงตรงพี่น้องครับป๋าโกอัปเดตตอนบ่ายโมงตรงเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปคลิปนี้ครับ ทีมบ่หลับบ่นอนโครงสร้าง โครงสร้างทีมป๋าเอ็ดดี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ไฟกับฉากกำลังเข้าครับ โอ้สู้ครับครับ ที่แรกผมเข้าใจเบิ่นเพิ่นสิมาช่วง บ่าย สี่บ่ายห้าโมงแลงครับ บ่ายโมงครับเข้าแล้วครับพี่น้องโอ้ตบมือครับตบมือครับซุ่มเจกร เจโฮมครับโอ้สุดยอดดีๆครับผม ป๋าโก้ก็สุดยอดอีกพี่น้องย่างตากแดด ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกเอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยงานนี่ เอาเต็มเต็มไปเลยเนาะพี่น้อง ร้อยคะแนนหักจากคะแนนสวัสดีสวีดัต โอ้ย สุดยอดสุดยอด ปลาโกทายแล้วก็สิย่างเข้าไป อาบน้ำในวัดก่อนพี่น้องนอนห้องก็ตื่น นอนห้องก็ตื่น เนี่ยทีมฉากประดับครับ แหม่กันอยู่ในโฮมก็สิพ่ออยู่ใดมีต้นไม้ต้นหยังเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีลมโกกมาบางเป็นบางช่วงพี่น้อง แต่ว่า โอ้ไปเคลื่อนรถมึงหันเหงื่อย่อยปกๆมีแต่ต่อ ผมไปเคลื่อนรถให้เพิ่น เคลื่อนรถออกให้รถขน รถ รีบเพิ่นให้เพิ่นเข้าไกลเวทีที่สุดเนาะเท่าที่จะไกลได้ครับรถบัสเฮาถอยไปไกลๆแห่งดีครับสำบาย บ่ได้ยินเสียง <laughs> นอนหลับสบายหลับปุ๋ยเนาะคันอยู่ไกล ลำบากลำบากแต่ลูกๆและแดนเซอร์แค่นั้นนะครับผม ย่างไกลเนี่ย บาดโถ มันคือแดดคักครับพี่น้อง แหม สมกับว่าเดือนเมษาเดือนแห่งสงกรานต์เดือนแห่ง อ่าอาบน้ำเนาะโอ้เดือนแห่งสาดน้ำ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับพี่น้องครับ สงกรานต์นี่ติดตามเด้อสาวน้อยเรียนอยู่ไสพี่น้อง เอฟ ซี ฮู้หรือยังครับ เรียนอยู่จังหวัดใดสงกรานต์นี่เอ้อครับ มาเล่นน้ำนำกันเด้อครับเย็นๆซุ่มๆ อย่าสิตกแต่ฝนแค่นั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้ชมได้ชมกันครับช่องป๋าโกลำเพลิน Official บ่ายโมงตรงครับ ทีมบ่หลับบ่นอน จบไปแล้วครับทีมเจกรวันนี้ครับ สตรีเล็กครับฉากประดับพ่อนา ครับ จบจากนี้ครับ อีกเซตหนึ่งครับ กลุ่มนายสิทธิ์สร้างสิทธิ์ครับ ไฟแสงสีเสียงครับ เข้ามาอีก รวมเซตกับป๋า ป๋าไอ อีก อีกเป็นบางส่วนครับ ป๋าเอ็ดดี้เป็นบางส่วนครับรวมกันกับสร้างสิทธิ์ ครับเป็นฉากเป็นฉากไฟไปแล้ว เสืออยู่กับในตุยครับ ตุยตุยตุยแอดมินเนี่ย ไปถามเอาแล้วครับ ถามเอาเลยครับ ถามเลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไว้ให้อยู่ดอกครับ เสื้อน้องฮักแพงครับ เสื้อน้องฮักแพงเพิ่นให้เจกอนเจโฮมครับ ของ ของของของแม่ฮักครับ ของแม่ฮักจอยเฮ็ดมาเมื่อคืนนี่ โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นของแม่ฮักจอยบ่แม่นครับของ เอฟ ซี เกาหลีครับของบ่าวตุ้ยครับ แม่ฮักจอยต่างหากครับ หมู่ว่ามันสายเดียวกันบ่ เออทีมมารับมานอนผมเอ้าบัดนี้พี่น้องอัปเดตสถานการณ์เวทีแล้วมามาอัปเดตพื้นที่เนาะ เอาให้มันครบทุกรสทุกชาติขั้นตอนให้มันจบ ให้มันจบคลิปนี้ครับ คลิปหน้าเอามาอีก <laughs> คลิปหน้าเอามาอีก ต่อเด้อพี่น้องเอ้ยฟอดมาแรงเด้อเตยเสด็จมาแรงนะบ้างตั้มต่อเด้อ เห็นแต่สาวนักเรียนตั้มต่อเด้อครับ สิมา เอฟ ซี สาวบ้านน้อยเป็นบ้านแพงตั้มต่อบ่เป็นทาเด้อครับ ตั้มต่อหัวซักกระเทียนลมกินง่ายทวนบ่เป็นทาเด้อพี่น้อง โอ้ป้ายแดงครับรถแอดมินตุ้ย <laughs> สุดยอด แม่ มีตังแล้วพี่น้อง มีตังเรียบร้อยครับ สังกะสีกำลังอ้อมครับ เป็นงานของเต้ยอินเตอร์เทนเมนต์มันบอกครับพี่น้องครับ ตุ้มตามครับ ทีมงานหมดแล้วพอนอนเรียบร้อยแล้ว จวดจาดฟาดบึ้มแล้ว โอ้คือแดด ครับ โอ้ยแดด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  <laughs> เออ
เป็นอาหารชั้นสูง
โอ้อะไรล่ะอาหารชั้นสูง โอ้แม่เป่งคักๆนี่ โอ้ป่าแล้วสิเป็นแม่เป่งแม่มดแดงเอ้า โอ้อาหารชั้นสูง พี่น้องผมสิย่างเขาไปวัดครับ โอ้ บ่ไกลดอก มันยากแต่แดดนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะไม่ขายไม่ขาย โอ้ผัดหมี่โคราชในตำนานยี่สิบบาท หวยมานี่มันต้องกินผัดหมี่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ มานี่ต้องทานผัดหมี่โคราช ตั้งแต่ผมเว้าไกลโทรศัพท์มันสิมันสิเสียงเบากับโทษๆได้บางคนก็ว่าห่วยป๋าโก้ เว้าค่อยหลายคือจมนี่ว่าซั่น <laughs> เอฟซีก็ได้เนาะ ตั้งเธอกับเพอไป อืมลูกศิษย์ก็มีแบบนี้ สุดยอดอีหลีไหมครับ เอา พาย่างไปวัดครับ เต็มหน้าที่เนี่ยใดก็ ขอลาบายบาย เอฟ ซี แฟนคลับ ป๋าโก้สิเข้าไปหา อาบน้ำ จักหน่อย ครับจักบ่ายสามบ่ายสี่ จังสิเขามาอัปเดตสถานการณ์อีกแดดลมลมตกแล้วพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เขา อาศัยลม เพื่อลมยังพี่น้องครับในวัด ลมยังน้อยยังกายังพัดพัดนี่นะโอ้ยป๋าโกก็บอกว่าถือ เอฟ ซี บอกซอยเนี่ย กายังว่ายังว่าพัดโอ้ยแม่โอ้ยเนี่ย บอกว่าถือ เอฟ ซี สีขั้นเขียวนะโอ้ยป๋าโกมาสัวแท้ <laughs> โอ้ยผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลัง คือว่านั่นละ โอ้ย พี่น้องไงบ่ กรุ๊ปถีบเนาะ บ่ต้องห่วงหรอก ทั้งไงนี่ คอยไป เด้อพี่น้องก็อย่าแล่นแห้งเด้อ ขี้ดินทรายคักๆเลยนี่ โอ้ตัวสิย่างเข้าวัดนี่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง ไกลถึงวัดแล้ว ไกลได้เข้าห่มแล้วบัดนี้มั้ง กลัวสิปิดฤดูกาลนี่น้ำหนักป๋าโก้ อยู่เจ็ดสิบห้าสิบ่เหลืออยู่หกสิบห้าบ่งานนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้คนขายของอยู่ในวัดพี่น้อง ปากทางขายบัตรน่าจะอยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีโฮมระบัดพี่น้องโอ้ยเอ้าฝากไว้สำนีครับคลิปนี้ครับฮอดวัดแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามกับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ไม่ข้ามโฆษณาครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ครับ
ลงมาลึกๆหน่อยก็ได้เนี่ยพอยายไม้ก็เอาลังมาหลาย
กดติดตามกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ลงมาเสมอลังเลยยายไม้เนี่ย
คลิปนี้ฝากไว้สำนีสวัสดีครับ